โอ้โหพี่น้องเจอหมวกกันน็อกเก่า น้าเล็กจะใช้ปลูกอะไรดี นี่ฮะ ปลูกอะไรเอ่ยนะก็สภาพยังโอเคนะ ดูเนี่ย แต่ตรงนี้มัน โดน นกขี้ใส่นกสร้างรังนะเจ้าของเขาก็เอาทิ้งเดี๋ยวน้าเล็กจะ มาดูว่าเราจะใช้ปลูกอะไรดี
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
ในที่สุดน้าเล็กก็เจอต้นไม้ที่เอามาปลูกแล้วนะก็เป็นผีเสื้อราตรีนะ หรือว่าปีกผีเสื้อนั่นเอง ก็ใส่กระถางวางลงไปในช่องนี้เลยนะ ตรงหมวกมันก็จะมีจุดปิดนะบางทีน้ำอาจจะไปขังนะทำให้มันเกิดความชุ่มชื้น นะพอรากของ ตัวนี้ทะลุลงไปหาน้ำ ก็ถือว่าเป็น แหล่งน้ำของ ไม้ชนิดนี้เลยนะเพราะไม้ชนิดนี้ต้องการความชื้นนะ นี่ฮะ เวลาเรารดน้ำน้ำก็จะ ไม่เยอะไม่ขังเยอะเกินนะก็จะไหลออก ตรงหมวกกันน็อกตรงกระจกเนี่ย เนี่ยน้าเล็กจะรดน้ำให้ดู เนี่ยเรารดน้ำได้เลย แล้วก็ เนี่ยน้ำก็จะไหลออก ตรง กระจกเนี่ยแหละมันก็จะไม่ขังอะไรมากมายนะ จะขังเฉพาะตรง พื้นหัวหมวกนิดหน่อย นี่แหละฮะการจะปลูกต้นไม้อะไรที่เหมาะสมกับ อุปกรณ์ต่างๆที่เราหามาก็ แบบนี้แหละนะ สำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็มา พามาชมไอเดียเก๋ๆของน้าเล็กที่ใช้หมวกกันน็อกเก่านะมาปลูก ต้นไม้นะไว้ประดับ รั้วประดับสวนเรานะ ดีกว่าที่จะปล่อยให้เป็นขยะ ครับผมสำหรับคลิปนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ